อู้ ออกคามแดงครับ ขาวล้วนเลย ตัวนี้สาม ตัวนี้คู่หนึ่งครับ ขาวอ้วนๆใหญ่ๆ เอ้ย นี่เป็นเงาของเขาเลยครับ ออกก็บ่ถือ นี่ดอก ดอกงามกว่าหมู่
พี่น้อง เชื่อมือก่อนวะ
อย่าปาก อย่าปาก
นี่ว่าปลาเทียแล้วได้หลายแล้ว
อย่าปาก
โอ้ย โอ้ย ไปเดี๋ยวอื่นเพิ่น นี่
สวยเลย พูนบนพูนหาไข่
ถือคนละสีงามคักเลยครับ คามแดงครับ คามแดง สีสวยงาม โอ้ อีกดอก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูทุกคน FC เก่า FC ใหม่ วันนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าซ้ำหมายเก่าหมายเดิมอีกแล้วครับ มื้อนี้พุ่นสายเสมอก็มาพุ่น สิมาหาเพชรละโงก
สายเสมอมาหาเพชรละโงกแล้วมื้อนี้
ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ ว่าสิได้หมานซ้ำมื้อวานบ่
มาถึงสายเลาะสายเสมอแล้วล่ะ
หมายเก่าหมายเดิมครับ
ครบทีมแล้วจ้า
ป่าคะนา โซนเก่าโซนเดิมเฮา เราไปลุยกันเลยครับ สิหมานซ้ำมื้อวานบ่ มื้อวานนี่แบบหมานเลย
ไปลุย
ไปค่ะ
เหลือตากัน มื้อวานเหลือตากันสุกคนเลยครับ
หมานแล้วจ้า
ประเดิมด้วยเห็ดขาลายครับ
ผึ้งขาลายเลือด ดอกแรกแหกหมานแล้วเนาะ
มันออกเป็นกลุ่มๆนะ มันมีเพี้ยน
มันหมานอีกมื้ออีกวันครับ
มาหมดกลุ่มหมดทีมละ หมานสุผู้สุคน
เห็ดตัวนี้เพิ่นออกเป็นหมู่ดอก
จ้ะ
หมานจ้ะ เป็นหมู่ เป็นหมู่ได้
สองตุ่มกำลังงามครับ
สามสี่หุ่น
สามสี่พุ้นติ โอ้ ไป โอ้ย กำลังงามเลยครับ อันนี้สองตุ่มครับ อันนี้สี่ครับ
หมาน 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 หมานนำเจ้าเด้ออ้ายเด้อ
ครับ ตุ่มกำลังงามๆเลยครับ ผึ้งเขาครับ
เขาต้องหน่อยเนาะ
ขาลายเลือดครับ
มีสามดอก อีกดอกหนึ่ง
สี่ ดอกที่สี่ เจ้าบ่เห็น นี่นี่
ไป
อีกหน่อยครับ อีกดอกครับ
คนหลายคัก ข้างใน
ดอกตัวงามๆ เห็นบ่
อีกดอกหนึ่ง
อู้ ออกข้ามแดงครับ ขาวล้วนเลย ตัวนี้สาม ตัวนี้คู่หนึ่งครับ ขาวอ้วนๆใหญ่ๆ เอ้ย งามคัก ไข่ครับ ไข่ละโงก ตัวนี้ห้าไข่
ไข่ใหญ่ๆเลยเนาะ แค่ห่างห่างหมู่อยู่
นี่เป็นเงาของเขาเลยครับ อุ๊ย ออกก็บ่ถือ มันนี่ดอกงามกว่าเมื่อวานครับ วันนี้ดอกใหญ่กว่าเมื่อวาน
โอ้
โอ้โห เพิ่นจังหลีอยู่ในหลุมอีกพุ่น
เนาะ
สองดอกน้อย
เสียงนก เสียงนก เสียงนก
ไม่งั้นนะเราขอสีแดงสีแดง ไม่งั้นนี่เรากินแต่ของแดงเลย
ของแดงเนาะ
เราบ่มาของแดง
แล้วก็อีเตี้ย
เขาได้มีแต่ดอกแล้วไข่กำลังถอดงามๆเลยอ่ะ พี่น้อง ทำไมก่อนมา
อย่าปาก อย่าปาก อย่าปาก
เนี่ยปลาเตี้ยแล้วได้หลายแล้ว
อย่าปาก
มีสองตุ่มครับ โอ้ ขาว โอ้ย ตุ่มหนึ่งครับ บ่มีหมู่มีพวกเลย
ห่วย โอ้ย ไปเดี๋ยวอื่นเพิ่น นี่
สวยเลย พูนบนพูนหาไข่
พอ 10 พุ่นแล้วว่าเป็นหาดอก
เปิดไปใหม่ออกเนาะ
มันตูมขึ้นหมด เขามันงามอยู่จ่อกันปะนี่ ปวกขาวกำลังงามเลยครับ นี่คือปวกขาวขาขน ปวกขาวขาขน อุ้ย ขาแน่น ตูมมันของขามันอ้วน มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นฮอดหุงเลยในป่านี่ ในโทรศัพท์นี่แจ้งอยู่ แต่นอกจอนี่มืดตึ๊บเลย ส่องในป่าบ่เห็นหุงเลย ผู้รับเหมาใหญ่จะมา ถือคนละสีงามคักเลยครับ คามแดงครับ คามแดง สีสวยงาม โอ้ อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกครับ แดงคาม หลายดอกอยู่ครับ เป็นหมู่อยู่ กำลังงามๆเลย กำลังขึ้นกำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้นครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังอีกสามครับ สามสี่ ตุ้ยใบใหม่บัง บ่ได้เบิ่งกล้อง ถือฝนสีงามคักเลย เห็ดนกดอกใหญ่ๆครับ
ขาใหญ่ๆอ้วนๆเลย
โอ้ยดอกบานเพิ่นถือฝน ติดสองดอก ใต้ใบตอง มันตกมายุ่งหลายคักบัด ครับ นี่จิ้มขาขึ้นมา โอ้ละโงกเหลืองดอกนึงครับ
โซนนี้มีเห็ดออกแล้วเด้อครับ มาหอดโซนนี้แล้วครับ แม่ เป็นรังแหลมฝนตกอยู่ ปาดขาเลย
หวานครับ ข้าวหอมข้าวหอม หอมดงครับ แดงหลังแตก หอมครับ หวาน สรุปยอดได้ยอดมันมื้อนี้ครับ มันได้พอแกงกันทุกคนอยู่ครับ เป็นเห็ดกำลังมวนๆก็ยังย่างเลาะ ฝนก็มาไล่ เห็ดก็ยังถือว่าห่างอยู่ครับ ก็เพิ่นก็บ่ได้ออกทั่วไปครับ ย่างตกอ่าวตกโซนเพิ่นก็จังพอเห็ดเด้อครับนี่ แต่ก็พอได้เก็บ แต่มันย่างในจักหน่อย นี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ มาพอได้แกงกันทุกคนอยู่ ละโงก
เห็ดละโงกก็แยกกะต่าหนึ่งเนาะ
นี่ก็เผิ้งแดง เผิ้งขาลาย เผิ้งบักวาก็เริ่มออกแล้วครับนี่ เริ่มเห็นแล้ว เผิ้งแดงคามก็เริ่มเห็นแล้ว ลาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ